โอเคนะ เว้ยอะไรไหมเนี่ย ปิดดิ อะไรเนี่ยท่านผู้ชมหนึ่งนะ ถึงแม้ว่า คลิปผมจะมีแค่3คลิปก็ตาม แต่กลับเดที่ท่านผู้ชมมาติดตามผม เยอะๆนะฮะ นะทีมชื่อก็ทามgame ยางมาต่อย <laughs> ดังนี้นะฮะ อย่าลืมติดตามผมนะอย่าลืมกดไลค์ด้วยคุณสมาชิกเป็นสองคน <laughs> ไม่รู้ใครนะมาติดตามโอเคแต่ก็อย่าลืมนะเดี๋ยวผมอัดคลิปเยอะๆเลยครับจังหวะนี้บ๊ายบายครับ ไปเลย เฮ้ยเดี๋ยวทำไมท่านผู้ชมไม่ติดตามผมเดี๋ยวฟังเพลง ฟ้อนยา
ทำดีกับเธอเท่าไรเธอไม่เคยหันมาเลี้ยวแล ไม่เคยที่จะแยแส ไม่เคยที่จะสนใจ ไม่เคยที่จะสงสาร ไม่เคยที่จะเห็นใจ ก็เรามันเป็นตัวร้าย
ตัวแรง
ที่ไม่มีใครเขาอยากทำ ก็รู้ ว่าคงสู้เขาไม่ไหว
พอละเลิกอ่านแล้ว
สุดท้าย
พอละบ๊ายบาย
ก็